โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วก็จะออกแล้ว ก็สิออกไปข้างนอกแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ วีน่าสนมากเลยทุกคน อันนี้มันไลฟ์หรือยังนี่ สวัสดีจ้า เตรียมตัวออกไปข้างนอกก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทำอะไรกันอยู่เนาะ อันนี้ลองไลฟ์ดูเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยว งงมาก งงมาก <laughs> คือเป็นครั้งแรกที่มาไลฟ์สดใน YouTube ค่ะ เออ ไม่รู้ว่ามันจะยังไง อันนี้คือ test ก่อนนะทุกคนนะ test ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เออ เดี๋ยวจะไปดูเพื่อนๆไลฟ์นะคะ ของเจ้าของนะว่ามันไลฟ์จั่งไหนบาดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะไปดูว่าวิธีการไลฟ์เขาไลฟ์ยังไงนะคะ อืม เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าเก่งหรือว่าเชี่ยวชาญการไลฟ์สดทาง YouTube เด้อพี่น้อง อืม ทำคลิปเพิ่งเสร็จค่ะ เอ๊ะ แล้ว ไอ้นี่เขาดูตรงไหนอะ คอมเมนต์อะ <laughs> ไม่รู้ว่าคอมเมนต์ก็ดูตรงไหน สวัสดีเด้อจ้าเด้อ สวัสดีทุกคนเด้อ ใส่แสงแหน่จักหน่อย เขาเฮ็ดหยังนี่ อ๋อ โอเค สวัสดีจ้า มัน มันต้องมีคอมเมนต์ไหม เออ คอมเมนต์ต้องตรงไหน เทื่อแรกพี่น้อง เทื่อแรกที่แบบมาไลฟ์สดใน YouTube แหม เออ เราก็ยังบ่รู้ เออ มัน มันเป็นจั่งใดนั่นนะ ก็สวัสดีทักทายกันแล้วกันเนาะ เออ ทักทายทุกคนก่อนที่จะออก วันนี้ก็จะ ออกไปทำงาน อ่า มีงานช่วงเย็นนะคะ เราก็จะแบบว่า โอ้โฮ มี สิบเจ็ด คนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้อง <chuckles> สวัสดีจ้ะ ครั้งแรกค่ะ ไลฟ์สดครั้งแรกใน YouTube ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวคราวนะคะ เออ พอแล้วล่ะ อ่า ช่องนี้ก็ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อ สวัสดีทุกคนเด้อ อันมันคือบ่เห็นคอมเมนต์เหรอ <chuckles> มันไม่เห็นคอมเมนต์ทุกคน แล้วไอ้ที่เป็นไอ้เนี่ย ยู เอส เอส ศูนย์ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นดาวเหรอ มันต้องส่งดาวให้กันเหรอ <chuckles> เทื่อแรก ตลกเจ้าของเอา ขอบคุณค่ะ ปังปังจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ทาลิปสติกก่อน สวัสดีนะคะ ทั้งเก้าคน สิบคน สิบเอ็ดคนเด้อ เป็นจั่งใดกันแน่น้อวันนี้ ไปอยู่อีกช่องหนึ่งนี่มันเงียบมาก ก็เลยมาไลฟ์สดอยู่ใน YouTube บ่มีหมู่เว้าพี่น้อง เออ ฝากช่องนี้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องนี้นำ เพราะว่า ช่องนี้จะแบบว่า เอาไว้อัปเดตข้อมูล อัปเดตข่าวสารนะคะ อัปเดตข้อมูล อัปเดตข่าวสารของโตเกียวมิวสิกและศิลปินหลายๆท่านจ้า อืม ฝากช่องหมอลำบันเทิงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากหน่อยนะคะ เออ โอเค อ่ะ สวย <chuckles> ใครบอกว่าสวยคอยนี่แล้วว่าสวยค่ะทุกคน เออ แต่งเองมันก็ต้องสวยเองจริงไหมคะ อืม ถ้าแต่งแล้วมันบ่งามข้อยก็บ่แต่งเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ข้อยสิถามหมู่เจ้าเด้อ อั่น มีไผได้คอมเมนต์อิหยังบ่ ข้อยคือบ่เห็นพี่น้องบ้านเราล่ะบัดนี้ สวัสดี สิบหก ท่านค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เออ วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ครั้งแรกนะคะที่ไลฟ์สดในช่องนี้นะคะก็มาลองไลฟ์เบิ่งนะคะ เพราะว่า อ่า ตัว อ่า ตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ แอปมันส่งมาให้ลองไลฟ์ดูนะคะ ก็เลยมาลองไลฟ์เบิ่งเป็นเทื่อแรกพี่น้อง เออ เป็นครั้งแรกกับการไลฟ์สดใน YouTube จ้า ก็ฝากช่องด้วยนะคะ หมอลำบันเทิงศิลป์นะคะ หรือว่าเป็น เอ่อ เพจแม่ผู้ใหญ่นี่แหละจ้า อืม ทำหลายช่องเหมือนกัน แต่ว่าจะพยายามมาอัปเดตคลิปนะคะ ในช่อง YouTube ให้ทุกคนฟังนะคะก็สิอัปคลิปนะคะ อัปข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนนั่นล่ะค่ะได้ฟัง แต่ว่าจะอัปเป็นภาษาอีสานเด้อ ภาษาไทยนี่แม่ผู้ใหญ่บ่ค่อยถนัดพี่น้อง เว้าภาษาไทยนั่น ภาษากลางอะก็เว้าได้พี่น้อง แต่ว่าลิ้นมันจะแข็งนะคะ <laughs> อยากจะเว้าแบบเป็นธรรมชาติมากกว่าพี่น้องเอ๊ย อืม ตอนนี้เป็นจั่งใด อากาศเป็นจั่งใด อากาศร้อนบ่จ้า อยู่ทางอีสานของเราอากาศก็จะเย็นๆนะคะ อ่า อีทเนี่ยอยู่อุบลราชธานีจ้ะ อากาศก็จะเย็นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเย็นเนาะ ตอนเช้าๆก็จะหนาว เออ บัดนี้กลางวันมาจั่งซี้ก็คือแดดเลยจ้ะตอนนี้ คือแดดส่องหน้ามากนะคะ แดดจะส่อง เออ แดดจะส่อง แดดจะแรงนิดนึงนะคะ ตอนกลางวันนะคะ แต่ก็ยังดีที่แบบว่ามันมีลมอะนะ อากาศมันก็ยังเย็นอยู่พี่น้อง เออ ตอนนี้นี่กำลังจะออกเดินทางนะคะ แต่ว่าถ้าแม่กลับบ้านซะก่อนพี่น้อง เออ หิวข้าวแล้ว แม่ก็ยังบ่กลับบ้าน อยู่บ้านผู้เดียวแหม อืม ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อจ้า แต่ก็บ่รู้เนาะว่า อั่น คอมเมนต์มันอยู่ไส <laughs> เออ เราคือบ่เห็นคนคอมเมนต์น้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันเด้อ เออ กดไลก์ให้ก็ได้จ้า กดไลก์ให้นิดหนึ่งก็ได้ อืม โอ้ วันนี้ตอนกลางวันนี้ร้อนมากทุกคน ร้อน แต่ แต่ตอนเช้าอากาศมันจะดีหน่อย ตอนเช้าก็จะแบบว่าหนาว ตอนเช้าจะหนาว อากาศจะ อากาศจะดีเนาะ ตอนเช้าอะเนาะ เออ อากาศตอนกลางวันมาก็แบบว่า เออ ร้อนคือกันพี่น้อง อยู่กรุงเทพไทยกรุงเทพร้อนบ่น้อ ร้อนคือไทยอุบลเราบ่น้อ ช่วงนี้งานบุญเยอะเยอะพี่น้อง งานบุญหลาย เออ งานบุญหลายก็จะเป็นบุญกฐินนะคะ บุญกฐิน ญาติเสียสาม สามรายติดต่อกันน่ะ ญาติญาติเสียสามรายติดต่อกัน แล้วก็ทำบุญกฐิน อันนี้คือทำบุญกฐินเพิ่งเสร็จ เออ เฮ็ดบุญกฐินเราก็แล้วพี่น้อง เฮ็ดบุญกฐินให้ยาย ให้ยาย แล้วก็เฮ็ดอัฐาหาพ่อหาน้อง สามคนพร้อมกันเลยจ้ะ ก็เลยเมื่อยเมื่อยสี่มื้อ บ่ได้มานั่งไลฟ์สดเลยพี่น้องเอ้ย อืม ข่าวคราวก็บ่ได้มาอัปเดตค่ะ ส่วนใหญ่จะอัปเดตอยู่ อ่า แอปฟ้า แอปฟ้านะคะ แอปดำก็บ่ค่อยได้ลงเล่นดอกพี่น้อง ข้อยคายากหลาย เออ คายาก <chuckles> บัดนี้เดี๋ยวข้อยรู้แล้ว ข้อยก็สิศึกษา YouTube นี่ล่ะ ยึ ศึกษาช่องนี้ล่ะ ข้อยก็สิมาไลฟ์ เออ มาไลฟ์ซุมื้อซุมื้อ เออ แบบนี้ดีกว่า เพราะว่า อ่า อยากได้หมู่ <chuckles> อยากมีหมู่อยู่ใน YouTube อยู่ในช่องแดงนำนั่นนะพี่น้อง อืม เว้าพื้นงานพื้นการเนาะ งานภาคอีสานเนี่ย มันจะบ่คือภาคอื่นพี่น้องเอ๊ย อั่น เจ้าเป็นคนภาคใดเจ้าก็อยู่อีสานนี่ งานบุญนี่เด้อพี่น้อง หลายคัก ข้อยสิเว้าให้ฟัง เข้าพรรษา ออกพรรษา บุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสาก บุญกฐิน บุญอัฐะ แจกข้าว ไหนจะมีงานขาวดำพร้อม สองเดือน สองเดือน หาเงินไว้โลด เฮ็ดหยัง เฮ็ดบุญพี่น้อง งานขาวดำหนึ่งงานเสียไปสองร้อย ถ้าสามงานก็หกร้อยแล้วเนาะ ไหนจะบุญกฐิน ไหนจะเราต่างหากอีกพี่น้องเอ๊ย หาเงินได้ก็มาใส่แต่ซอง <chuckles> จ่มให้ฟังดอกว่า แต่ว่ามันก็เป็นฮีตประเพณีของคนอีสานนั่นแหละ เออ ของบ้านซุข้อยนั่นแหละ มันก็หลายคือกัน อืม ค่ะ ร้อน ตอนนี้เริ่มร้อน อากาศเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง จั่งใดจั่งใดเนาะ อั่น เทื่อนี้ก็เทื่อแรกในการไลฟ์สด เรามาทำความรู้จักกันก่อน บาดนี้ฝากติดตามช่องไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝาก ฝากช่องนี้แหน่เด้อ เพราะว่าช่องนี้ก็จะเอาความม่วนซื่นมาฝากพี่น้องเนาะ เออ ความม่วนซื่นมาฝากพี่น้อง ให้เราได้รู้จักกันไว้ซะก่อนเนาะ อืม อะ โอเคจ้ะ อั่น สิลงไลฟ์ก่อนเด้อบาดนี้ ว่าสิเดินทางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว อั่น มีเวลาว่างสิมาไลฟ์ให้เบิ่งใหม่จ้า ไปแล้วเด้อค่ะ หวัดดีค่ะ